สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่นี่หมู่บ้านกิ่งแก้วนะครับวิลล่านะครับซอย56นะครับนี่ น้ำนะครับ เยอะมากเลยเข้าบ้านนะครับทุกคนก็ไม่มีที่จะ อยู่คือนอนไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นอนไม่ได้ เข้าบ้านหมดเลยนะครับ ทุกคนก็เดือดร้อนกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับสุทัยกิ่งแก้วนะครับ ก็ตอนนี้ที่ซอย56กิ่งแก้ววิลล่าของเรานะครับตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับประมาณ 5-6 วันแล้วก็ เดือดร้อนกันนะครับในบ้านก็เข้าไปหมดเลยนะครับทางหลังก็ที่หลับที่นอนนะครับใครที่ ไม่มีเตียงก็คือนอนไม่ได้นะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอนของหมูหมากาไก่ครับก็ไม่สามารถที่จะนอนได้มาทางนี้ก็จะเป็นตั้งชายคลองนะมันก็คือ รถจักรยานยนต์ก็ต้องเข็นออกมาแล้วก็รถก็ต้องเอาไปจอด ข้างบนโน้นเลยนะครับหนักมากเมื่อคืนนี้ คิดว่าจะสาแต่ก็ตกมาอีกตอนประมาณตี 2นะครับก็ ฝากนะ ผู้นำนะครับที่ดูแลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น องค์กรใดๆก็แล้วแต่นะไม่ว่าทุกปีครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมอย่างนี้นะครับของเราก็เป็นเขตของตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่ก็หลายสถานที่ตั้งแต่ แนวของสนามบินสุวรรณภูมิไปยันปากทางบางนาตราดกม.12นะครับก็ เจออุปสรรคน้ำท่วมอย่าง ดูไม่ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูไปรอบๆบ้านนะครับไป ทางโน้นด้วยนะครับก็จะมี พี่น้องที่เขาเดือดร้อนกันทางโน้นไปทางโน้นเลยนะครับนี่ ก็จะดูอย่างนี้อย่างต้นไม้อย่างนี้ก็กระถางใหญ่ๆก็ยังจมแล้วนะท่านผู้ชม โอเคได้เจอกันใหม่นะครับในรอบต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ